สี่สิบสอง ผลที่คาดไม่ถึง แต่ในยามนั้นทั้งสองพลันได้ยินเสียงทอดถอนใจเสียงหนึ่ง คนผู้หนึ่งทะลึ่งขึ้นจากสระน้ำโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติ ด้วยความคล่องแคล่วปราดเปรียวดุจมัจฉา กระทั่งสะเก็ดน้ำยังไม่กระเซ็นซ่าน ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เคยพบเห็นบุคคลที่มีวิชาทางน้ำยอดเยี่ยมปานนี้มาก่อน มันเป็นคนแปลกหน้าผู้หนึ่ง คนแปลกหน้าที่ร่างอ้วนฉุยิ่ง ขณะที่มันลอยอยู่เหนือผิวน้ำร่างคล้ายลูกหนังใบหนึ่งอัดลมเปี่ยมล้นกลับไม่จมลง มันสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่า ผู้ที่ฝึกปรือวิชาบูมาชั่วชีวิตสองคน ตอนต่อยตีกลับคล้ายสัตว์ร้ายสองตัว หรือพวกท่านไม่รู้สึกละอายใจบ้าง ลุกเฮียงชวงพลันทอดถอนใจยาวกล่าวว่า เราละอายใจยิ่ง มันแม้ทอดถอนใจดวงตากลับเป็นประกาย เม่งแชหุนพลันพบว่า มันต้องรู้จักกับคนอ้วนฉุนี้ ไม่เพียงรู้จักมิหนำซ้ำยังคุ้นเคยยิ่ง ในที่สุดผู้ช่วยของลูกเฮียงชวงรุดมาแล้ว เม่งแชหุนใจหายวูบ ไม่ว่าผู้ใดล้วนดูออกคนอ้วนฉุนี้อาจไม่ใช่สหายที่น่าเชื่อถือ แต่ต้องเป็นศัตรูที่น่ากลัวคนหนึ่ง คนอ้วนฉุก็เพ่งตามองมาอย่างเม่งแชหุนแน่วนิ่ง ดวงตามันเล็กยิ่งแต่ทอประกายวูบวาบวาววับคล้ายเข็มแหลมคมเล่มหนึ่ง ใบหน้ามันกลมเกลี้ยง กระทั่งตอนทอดถอนใจใบหน้ายังประดับด้วยรอยแย้มยิ้ม เพียงแต่รอยยิ้มของมันพิเศษพิสดารยิ่ง ทำให้ท่านรู้สึกว่ามาดแม้นมันกำลังฆ่าคน ก็ต้องแย้มยิ้มเช่นนี้ มันลอยอยู่เหนือผิวน้ำราวขนนกเบาบาง ตลอดทั้งร่างคล้ายปราศจากน้ำหนักแม้แต่น้อย เม่งแชหุนไม่เคยพบพานบุคคลที่มีวิชาทางน้ำยอดเยี่ยมปานนี้มาก่อนอดถามมิได้ ท่านเป็นใคร คนอ้วนฉุยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านไม่รู้จักเราเรากลับรู้จักท่าน ท่านรู้จักข้าพเจ้า คนอ้วนฉุกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านแซ่เม่งเรียกว่าแชหุน ฟังว่าเป็นมือสังหารเยือกเย็นอำมหิตที่สุดและรู้จักฆ่าคนที่สุดในรอบสิบปีนี้ แต่วันนี้ท่านกลับสร้างความผิดหวังแก่เรานัก มันสั่นศีรษะอีกคราพึมพำว่า มือเพชฌฆาตที่ขึ้นชื่อเลื่องลือคนหนึ่งต่อให้คิดเสี่ยงชีวิตกับผู้คนอย่างน้อยก็สมควรรักษาบุคลิกของมือเพชฌฆาตไว้ ไหนเลยขบกัดคนราวสุนัขบ้าตัวหนึ่งได้ เม่งแชหุนเพ่งมองมันผ่านไปเนิ่นนานพลันกล่าวว่า ท่านรู้จักข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็รู้จักท่าน เป็นความจริง เม่งแชหุนกล่าวเสียงเย็นชา ท่านแซ่เอ็กนามเชียมเล้ง ฟังว่าเป็นผู้มีวิชาทางน้ำยอดเยี่ยมที่สุด แนววิชาฝีมือกว้างขวางที่สุดในรอบสามสิบปีนี้ คนอ้วนฉุกหัวร่อดังๆกล่าวว่า ท่านรู้จักเราจริงๆเม่งแชหุนกล่าวเสริมขึ้น แต่ท่านกลับสร้างความผิดหวังแก่ข้าพเจ้าแต่แรก เพราะเหตุใด เม่งแชหุนกล่าวว่า เนื่องเพราะท่านความจริงเป็นสหายสนิทของเล่าแปะ แต่ขณะที่เล่าแปะตกอยู่ในภาวะยุ่งยากที่สุดท่านกลับหักหลังต่อท่านผู้เฒ่า เอ็กเชียมเล้งถลึงมัน เราเพียงไม่ต้องการพบหน้ามันอีกเท่านั้น ไฉนไม่ต้องการพบเล่าแปะอีก เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า เนื่องเพราะเราทราบว่าขอเพียงพบผ่านมัน มันจะใช้เราไปเสี่ยงชีวิตแทนมัน เม่งแชหุนเค้นเสียงว่า ดังนั้นท่านจึงหลบลี้หนีหน้าไป เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า ไม่หลบลี้หนีหน้าตอนนี้จะรอถึงเวลาใด มันกล่าวอย่างขึงขังคล้ายกับนี่เป็นเรื่องชอบด้วยเหตุผลประการหนึ่ง เม่งแชหุนแค่นหัวร่อกล่าวว่า ประเสริฐ คุณธรรมอันประเสริฐ น้ำมิตรอันประเสริฐเลิศ เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า เราไม่อาจถือน้ำมิตรเกินไปเนื่องเพราะเราเป็นนักเลงเก่าคนหนึ่ง คำจำกัดความของนักเลงเก่าคือ ไม่อาจถือคุณธรรมเกินไปใบหน้าก็ไม่อาจบางเกินไป เม่งแชหุนกล่าวเสียงเย็นชา ท่านนับเป็นนักเลงเก่าอันสมบูรณ์แบบจริงๆเอ็กเชียมเล้งทอดถอนใจกล่าวว่า เราทราบว่าท่านหยามดูแคลนเรา แต่แต่ท่านทราบหรือไม่ว่า เรามีภรรยากี่นางมีบุตรชายกี่คน มันไม่รอให้เม่งแชหุนตอบคำก็กล่าวต่อ เรามีภรรยาสิบเจ็ดนางบุตรชายสามสิบแปดคนบุตรียังไม่นับ ท่านว่าเราสามารถเสี่ยงชีวิตให้กับบุคคลอื่นหรือไม่ เราหากตายไปผู้ใดจะรับเลี้ยงดูภรรยาม่ายและบุตรกำพร้าของเรา เม่งแชหุนกลับรับฟังอย่างเงียบงัน มันความจริงไม่กล่าวมากความกับบุคคลเช่นนี้อยู่แล้ว สำหรับกับคนเช่นนี้ใช้หมัดยังถูกต้องสมควรกว่าใช้ลิ้นคารม แต่ตอนนี้มันต้องการเวลาอย่างยิ่ง ต้องการเวลาคาดการณ์และต้องการเวลาฟื้นฟูเรี่ยวแรง มีแต่การสนทนาจึงสามารถให้เวลาแก่มัน ดังนั้นการสนทนาครั้งนี้แม้บันดาลให้เม่งแชหุนทั้งเดือดดาลทั้งสะอิดสะเอียน แต่มันได้แต่รับฟังต่อไปและชวนสนทนาต่อไป ดีที่เอ็กเชียมเล้งคล้ายเป็นบุคคลที่ชมชอบกล่าววาจา การสนทนาจึงสามารถยืดเยื้อต่อไป เม่งแชหุนกล่าวว่า ท่านเมื่อหลบลี้ไปแล้วไฉนยังหวนกลับมาอีก เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า ประการแรกเราทราบว่าเล่าแปะไม่มีปัญญาใช้สอยผู้อื่นเสี่ยงชีวิตแก่มันอีกแล้ว ประการที่สองเราต้องการเงิน ท่านต้องการเงิน เอ็กเชียมเล้งทอดถอนใจอีกครากล่าวว่า ครอบครัวเรามีคนรับประทานข้าวมากเกินไป คนที่หาเงินทองกลับมีน้อยเกินไป ไม่ว่าผู้ใดคิดเลี้ยงดูครอบครัวใหญ่เช่นเรา ล้วนไม่ใช่เรื่องง่ายดาย เม่งแชหุนกล่าวว่า ท่านต้องการเงินจากผู้ใด เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า จากบุคคลที่ยินยอมให้แก่เรา ไม่ว่าผู้ใดมอบเงินแก่เราขอเพียงเป็นเงินสุกปลั่ง เราล้วนต้องการ มันมองดูเม่งแชหุนกระพริบตาถามอย่างยิ้มแย้ม ท่านมีเงินหรือไม่ เม่งแชหุนตอบว่า ไม่มี เอ็กเชียมเล้งทอดถอนใจกล่าวว่า อย่างนั้นเราได้แต่หยิบยืมจากผู้อื่นแล้ว เม่งแชหุนกล่าวว่า ข้าพเจ้าแม้ไม่มีเงินทอง แต่สามารถครุ่นคิดหนทางหาเงินทองให้กับท่าน หนทางใด เม่งแชหุนกล่าวว่า ลุกเฮียงชวงมีเงินอย่างยิ่งขอเพียงท่านฆ่ามันเงินทองของมันใหญ่มิใช่ล้วนตกเป็นของท่าน เอ็กเฉียมเล้งปรบมือหัวร่อดังๆกล่าวว่า มิผิด ฟังดูนับเป็นความคิดที่ดีประการหนึ่ง ลุกเฮียงชวงรับฟังอยู่ด้านข้างตลอดมา ยามนี้พลันสอดคำขึ้น ความคิดนี้มีเพียงหนึ่งเดียวที่ไม่ดี เอ็กเฉียมเล้งเหลียวหน้ามากล่าวว่าที่ใดไม่ดี ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า เราแม้มีเงินอย่างยิ่งแต่ไม่มีผู้ใดทราบว่าเงินของเราซุกซ่อนอยู่ที่ใด เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า เราสามารถค้นหา ลุกเฮียงชวงตัดบทว่า เราสามารถประกันว่าท่านหาไม่พบเด็ดขาด มันแย้มยิ้มแล้วกล่าวต่อ แต่ขอเพียงท่านปลิดชีวิตเม่งแชหุน เราจะแบ่งปันเงินแก่ท่านครึ่งหนึ่ง เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า แบ่งปันเพียงครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งย่อมดีกว่าไม่มีเลย เอ็กเชียมเล้งหัวร่อดังๆอีกครากล่าวต่อ มิผิด ต่อให้เพียงหุนเดียวยังดีกว่าไม่มีเลย มันเบือนหน้ามายังเม่งแชหุนกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ดูท่าเราจำต้องฆ่าท่านแล้ว เม่งแชหุนผงกศีรษะช้าๆกล่าวว่า ดูท่าท่านจำเป็นต้องฆ่าข้าพเจ้าจริงๆเราหลังจากมีเงินต้องซื้อหาโลงไม้เนื้อดีให้กับท่านโลงหนึ่ง ขอบคุณท่านเอ็กเชียมเล้งถามว่า ท่านยังมีคำสั่งเสียใดหรือไม่ เม่งแชหุนกล่าวว่า มีเพียงประโยคเดียว ท่านรีบบอกเราชมชอบฟังคำสั่งเสียของผู้อื่น คำพูดก่อนตายของคนผู้หนึ่งมักมีเหตุผลอยู่ เม่งแชหุนเน้นเสียงว่า เงินที่ยังไม่ได้มาเข้ากระเป๋าตัวเองยังไม่อาจนับเป็นเงิน เอ็กเชียมเล้งปรบมือกล่าวว่า มีเหตุผลมีเหตุผลจริงๆเม่งแชหุนกล่าวว่า มีบ้างบางคนขณะที่ท่านแบมือขอรับเงินจากมัน มันมักกำนันดาบใส่ท่านทางเบื้องหลังดาบหนึ่ง เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า เราแม้ไม่ได้ถูกดาบฟันใส่เป็นเวลานาน แต่ยังจำได้ว่ารสชาติเช่นนั้นทนทานไม่ได้ เม่งแชหุนกล่าวเสริมขึ้น ไม่น่าทนทานจริงๆโดยเฉพาะท่าน คนอ้วนเช่นท่านหากถูกดาบฟันใส่ต้องหลั่งโลหิตมากมายยิ่ง เอ็กเชียมเล้งพลันสั่นศีรษะโดยแรงกล่าวว่า ไม่ได้เรากลัวการหลั่งโลหิต เสี่ยวลุกข้อตกลงของพวกเราครั้งนี้ยังคงล้มเลิกเสีย ลุกเคียงชวงนิ่งรับฟังตลอดเวลายามนั้นค่อยยิ้มออกมากล่าวว่า กระดูกชายโครงเราหักสะบั้นสามสี่ซี่ดั้งจมูกคล้ายยุบหาย ท่านหลังจากฆ่าเม่งแชหุนยังกลัวเราไม่จ่ายเงินอีก เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่าใช่แล้วเรากลัวอะไร แต่เพื่อความปลอดภัย พวกเรามิสู้ขึ้นจากบ่อโดยพร้อมเพรียง รอจนท่านชำระเงินเราค่อยฆ่าเม่งแชหุน ลูกเคียงชวงกล่าวว่าเยี่ยงนี้ก็ได้ เม่งแชหุนสอดคำขึ้นไม่ได้ เอ็กเชียมเล้งสอดคำขึ้นไฉนไม่ได้ เม่งแชหุนกล่าวว่า หลังจากขึ้นไปก็เป็นอาณาจักรของลูกเคียงชวงแล้ว เอ็กเชียมเล้งมองดูเม่งแชหุนกล่าวอย่างเฉื่อยชา ท่านคล้ายยังไม่เข้าใจเรื่องหนึ่ง เรื่องอันใด เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า ตอนนี้เราเป็นเล่าตัว เราบอกว่าใช้ได้ก็ใช้ได้ ไม่มีโอกาสให้ท่านสอดปากคำ เม่งแชหุนเค้นเสียงว่า ตอนนี้ท่านเป็นเล่าตัวเมื่อขึ้นไปยังเบื้องบนท่านก็ไม่ใช่แล้ว เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า ขอเพียงมีเงินต่อให้เราลดตัวเป็นบุตรหลานก็หาเป็นไรไม่ เม่งแชหุนกล่าวว่า ประเสริฐมากข้าพเจ้าก็มีเงินข้าพเจ้าให้แก่ท่าน ร่างมันพลันกระโดดปราดขึ้น คล้ายคิดโถมเข้าเสี่ยงชีวิตกับเอ็กเชียมเล้งแต่ยามลอยอยู่กลางอากาศพลันบิดเอวทะยานเข้าหาลูกเคียงชวง เป้าจู่โจมของเม่งแชหุนคือลูกเคียงชวงหาใช่เอ็กเชียมเล้งไม่ เม่งแชหุนแม้ต้องตายก็ต้องตายร่วมกับลูกเคียงชวง น่าเสียดายที่ลูกเคียงชวงคำนวณจิตเจตนาเม่งแชหุนออก ทราบดีว่าฝ่ายตรงข้ามหากถาโถมถึงมันก็ไม่มีทางรอดชีวิตได้ ร่างเม่งแชหุนไม่ทันโถมถึงลูกเคียงชวงก็เกลือกกลิ้งตัวลงสู่สระน้ำ น้ำในสระเย็นเยียบยิ่ง น้ำเย็นเยียบสามารถบันดาลให้จิตใจผู้คนแจ่มใสขึ้น ลูกเคียงชวงดำดิ่งสู่ใต้น้ำมันไม่คิดพร่ำพริไรกับเอ็กเชียมเล้งเพียงคิดหลบหนีจากดินแดนปีศาจแห่งนี้โดยเร็ว ที่ใต้น้ำคล้ายมีผู้คนหนึ่งจับยึดข้อเท้ามันไว้ แต่ลูกเคียงชวงเสาะพบประตูลับในน้ำบานนั้นแล้วพลันถมตัวไปเบื้องหน้าโดยแรงก็แลเห็นประกายดาวที่ปากบ่อ ประกายดาวที่น่ารักยิ่ง ลูกเคียงชวงนับว่าหลุดรอดจากดินแดนปีศาจแล้วมีหนำซ้ำนับแต่นี้ไม่ขอกลับลงไปอีกเด็ดขาด สายลมยามโชยต้องร่างกระดูกชายโครงที่หักสะบั้นสร้างความเจ็บปวดแทบตายแต่ลุกเคียงชวงกลับไม่นำพา ตอนนี้ไม่ว่าเรื่องราวใดมันล้วนไม่นำพา เนื่องเพราะมันเป็นเล่าตัวอีกแล้ว ก่อเล่าตัวกลับไม่ได้รอคอยมันที่เบื้องบนหลบลี้หนีหายจนไร้ร่องรอย สตรีนับเป็นเพศที่ไว้วางใจไม่ได้จริงๆลุกเคียงชวงขบกรามกรอดกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด บริวารเรา คำพูดของมันตอนนี้ยังคงเป็นคำสั่ง ในความมืดปรากฏคนผู้หนึ่งวิ่งตะบึงออกมา กลับเป็นอูฮังที่จงรักภักดีต่อมันที่สุด เคยส่งซองจดหมายที่บรรจุเข็มเจ็ดดาวแก่ลุกเคียงชวง กับผู้ที่จงรักสัตย์ซื่อต่อท่าน ท่านยิ่งอย่าได้เกรงอกเกรงใจมัน เนื่องเพราะท่านหากต้องการให้มันจงรักสัตย์ซื่อต่อท่านตลอดกาล มีแต่ทำให้มันกลัวท่าน นี่ไม่ใช่หลักการของเล่าแปะ หากแต่เป็นลุกเฮียงชวงบัญญัติขึ้น ตอนนี้มันเริ่มพบว่าหลักการนี้ไม่เพียงมีเหตุผลกว่าเล่าแปะ ทั้งยังได้ผลกว่า ดังนั้นลุกเฮียงชวงปั้นสีหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่า น้องพี่ที่ประจำการตามจุดต่างๆเล่า อูฮังหมอบฟุบกับพื้น ดูไปไม่เพียงประหวั่นลนลาน มีหนำซ้ำยังหวาดกลัวยิ่งกล่าวเสียงสั่นสะท้าน พี่น้องทั้งหลายยังคงประจำตำแหน่ง ไม่มีผู้ใดกล้าผะจากที่มั่นโดยพละการ ลุกเฮียงชวงแค่นหัวร่อกล่าวว่า พวกเจ้าเฝ้ารักษาได้ดียิ่ง มันพลันสะบัดฝ่ามือตบฉาดใส่ใบหน้าอูฮัง กล่าวเสียงเกรี้ยวกราด เราถามเจ้า เมื่อไม่มีผู้ใดผละจากที่มั่นโดยพละการ เอ็กเชียมเล้งปะปนเข้ามาได้อย่างไร อูฮังยกมือกุมหน้าตะกุกตะกักว่า ไม่มีผู้ใดเข้ามาบริวารเห็นเพียงกอกอหูหยิมนั้นจากไป ลุกเฮียงชวงกระชากเสียงว่า ผู้ใดให้พวกเจ้าปล่อยนางไป นางเป็นสหายของปังจูนางเมื่อคิดไปมิว่าผู้ใดก็ไม่กล้าขัดขวาง ลุกเฮียงชวงแค่นหัวร่อแต่มันก็ทราบตอนนี้ไม่ใช่เวลาสำแดงอานุภาพ ตอนนี้ยังมีเรื่องอื่นต้องกระทำ มันพลันโบกมือกล่าวว่า มือเกาทันอยู่ที่ใดเข้ามารายล้อมบ่อน้ำนี้ไว้ หากมีคนคิดขึ้นมาประหารข้าโดยไม่ละเว้น คำพูดของมันคือคำสั่ง คำสั่งของมันตอนนี้ถึงกับมีประสิทธิภาพกว่าคำสั่งของเล่าแปะอีก แต่ครั้งนี้คำสั่งของมันคล้ายเสื่อมประสิทธิภาพแล้ว ไม่มีมือเกาทันไม่มีคน ไม่มีผู้ใดปรากฏออกมาแม้สักคนเดียว ลุกเฮียงชวงหน้าแปลเปลี่ยนไปแล้ว ในยามนั้นมันได้ยินเสียงหัวเราะของเอ็กเชียมเล้งกระทบโสต เอ็กเชียมเล้งไม่ทราบขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด นั่งอยู่ที่ขอบบ่ออย่างยิ้มแย้มกล่าวเสียงเนิบนาบ มือเกาทันของลุกปังจูเล่าไฉนยังไม่มา คำพูดของมันพลันกลับกลายเป็นคำสั่ง ทันใดเงาร่างสิบเจ็ดสิบแปดสายลอยละลิ้วออกจากความมืด ในเสียงโครมครามล้วนร่วงหล่นลงบนพื้น ทุกเรือนร่างพอตกถึงพื้นล้วนแข็งทื่อไม่เคลื่อนไหว มือเกาทันแม้ยังเป็นมือเกาทันแต่ล้วนกลับกลายเป็นคนตายแล้ว ลุกเฮียงชวงพลันเย็นเยียบไปทั่วร่าง เย็นเยียบตั้งแต่ปลายเท้าเย็นเยียบถึงปลายจมูก เอ็กเชียมเล้งมองดูมันกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ลุกปังจูมือเกาทันของท่านมาแล้วท่านคิดใช้พวกมันทำอะไร ลุกเฮียงชวงคล้ายชาด้านแล้วเอ็กเชียมเล้งกล่าวอีกว่า ลุกปังจูใช่ยังคิดเรียกระดมขบวนมือดาบและหน่วยทวนยาวมาด้วยหรือไม่ ในที่สุดลุกเฮียงชวงฝืนยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ไม่ต้องแล้ว รอยยิ้มของมันแปลเปลี่ยนเป็นทั้งสนิทสนมทั้งจริงใจ ยิ้มพลางกล่าวว่า ซึ่งความจริงเราสมควรทราบแต่แรกว่าเอ็กตัวเจกเมื่อมาแล้วต่อให้ระวังกำลังอีกแปดสิบหน่วยในสายตาเอ็กตัวเจกก็ล้วนเป็นเศษสวะไร้ค่า เอ็กเชียมเล้งกระพริบตาหัวร่อดังๆกล่าวว่า เรากลับกลายเป็นตัวเจกของท่านตั้งแต่เมื่อใด ลุกเคียงชวงกล่าวอย่างจริงจัง เอ็กตัวเจกเป็นบุคคลที่เราเคารพนับถือตลอดมาไม่เคยแปลเปลี่ยนกลับกลายมาก่อน เอ็กเชียมเล้งสอดคำขึ้น เล่าแปะเล่า เราจำได้ว่าบุคคลที่ท่านเคารพนับถือที่สุดคล้ายเป็นมัน ลุกเฮียงชวงทอดถอนใจกล่าวว่า เราเคารพเทิดทูนเล่าแปะตลอดมาแต่มัน มันเป็นไรหรือ ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างสะทกสะท้อน นกสิ้นเกาทันซ่อนกระต่ายตายฆ่าสุนัขล่าเนื้อ คำพูดนี้เอ็กตัวเจกสมควรเคยได้ยินมา เราเคยได้ยินมา ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ในสายตาเล่าแปะพวกเราเป็นเพียงสุนัขรับใช้ของมัน รอจนพวกเราปราศจากคุณค่าให้ใช้สอยก็มีแต่ความตายสายเดียว กู่แปะเราเล็กบ่วงเทียนนับเป็นตัวอย่างอันดี เล่าแปะฆ่าเล็กบ่วงเทียนทิ้ง ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างหดหู่ กู่แปะเราแม้มีนิสัยประหลาดพิกล แม้เกิดความคิดขัดแย้งกับเอ็กตัวเจก ซึ่งความจริงในใจท่านผู้เฒ่ายึดถือเอ็กตัวเจกเป็นพี่น้องร่วมตายตลอดมา อ้อ ลุกเฮียงชวงกล่าวอีกว่า ดังนั้นกู่แปะเราก่อนตายยังให้เราถ่ายทอดวาจาแก่เอ็กตัวเจกประโยคหนึ่ง วาจาใด ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างสลดหดหู่ กู่แปะเราบอกว่ามันเองคือหั่งซิ่ง ให้เอ็กตัวเจกประพฤติเยี่ยงเตียเลี้ยงเนื่องเพราะเล่าแปะเป็นเช่นเดียวกับฮั่นโกโจ เพียงสามารถร่วมทุกข์ไม่อาจร่วมสุขได้ เมื่อถึงคราสุขสมมันระแวงสงสัยสหายเก่าของมันจะช่วงชิงบัลลังก์ของมัน น่าเสียดายที่กู่แปะเรารู้สึกสายเกินการ ไม่เช่นนั้นไหนเลยตายในเงื้อมือเล่าแปะได้ เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่าที่แท้ท่านคิดฆ่าเล่าแปะเพียงเพื่อล้างแค้นให้กับกู่แปะท่าน ลุกเคียงชวงผงกศีรษะกล่าวว่า ซึ่งความจริงเอ็กตัวเจกย่อมรู้ซึ่งถึงความประพฤติของเล่าแปะ ไม่เช่นนั้นก็ไม่ถอนตัวจากไปแต่แรกแล้ว เอ็กเชียมเล้งมองดูมัน มองดูอยู่เนิ่นนานพลันยิ้มออกมากล่าวว่า ท่านทราบหรือไม่ว่า เมื่อใดท่านดูไปสัตย์ซื่อที่สุดน่ารักน่าสนิทสนมที่สุด ลุกเฮียงชวงสั่นศีรษะมันไม่เข้าใจจิตเจตนาของเอ็กเชียมเล้งจริงๆเอ็กเชียมเล้งกล่าวอย่างยิ้มแย้ม คือตอนที่ท่านกำลังกล่าวโป้ปด ขณะที่ท่านกล่าวโป้ปดดูไปสัตย์ซื่อจริงๆลุกเฮียงชวงรีบกล่าวว่า ยามเมื่ออยู่เบื้องหน้าเอ็กตัวเจกเราไหนเลยกล้ากล่าวโป้ปด ที่ท่านกล่าวเป็นความสัตย์จริง ย่อมไม่แปลกปลอมแม้สักคำเดียว เอ็กเชียมเล้งกล่าวว่า แต่มีคนผู้หนึ่งกล่าวผิดแผกจากท่าน ลุกเฮียงชวงกรอกตากล่าวว่า เอ็กตัวเจกอย่าได้หลงเชื่อคำพูดผู้แซ่เม่ง มันเป็นเพียงมือเพชฌฆาตที่ไม่อาจเห็นแสงตะวันผู้หนึ่ง มีหนำซ้ำเติบใหญ่ขึ้นมาภายใต้การเลี้ยงดูของคณิกานางหนึ่งคำพูดของมันไม่มีผู้ใดเชื่อมาก่อน เอ็กเชียมเล้งกล่าวอย่างเฉื่อยชา คำพูดของมันเราย่อมไม่เชื่อ ไม่ว่าคำพูดผู้ใดเราล้วนไม่เชื่อ อาจบางทีมีเพียงบุคคลเดียวที่นอกเหนือกฎเกณฑ์ ลุกเฮียงชวงถามว่าผู้ใด ทันใดด้านหลังมันบังเกิดซุ้มเสียงคนผู้หนึ่งดังว่า เรา